สวัสดีครับท่านผู้ชมคุณทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผม Chok TV อ้อไม่ใช่สิคนตัดอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแนะนำตัวเอง ผมคือคุณหลวงโชคนะครับ ผมมาจากอีกมิติหนึ่งนะครับ เดี๋ยวค่อยพูดต่อ แล้วก็คนตัดต่อนะฮะ ใช่ครับคุณฟังไม่ผิดหรอกครับ ผมมาจาก มิติหนึ่งครับ ก็ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ โลกของพวกคุณได้ประมาณหนึ่งเดือนเต็มๆแล้วครับ ผมไม่เคยทำ YouTube นะครับ คลิปนี้ถ้าผมผิดพลาดหรือแบบว่าเอ่อพูดเร็วผมรู้สึกเก่งๆตอนนี้รู้สึกเก่งๆมากเลยที่ได้มาทำ YouTube นี้เป็นครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะให้โชคอีกคนหนึ่งช่วยปรับช่วยบอกอะไรนะครับ โอเค คลิปนี้ ผมจะพาท่านผู้ชม มาเปิดใจกับตัวละครตัวละครหนึ่งครับ ซึ่งตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ผมชอบมากๆในจักรวาล ในคลิปที่ตัวผมอีกคนนึงได้ทำเธอนั้นได้ไปปรากฏอยู่ด้วยนะครับ นั่นคือคลิปนี้นะครับ ผมก็เลยทำคลิปสักคลิปที่แบบ เปลี่ยนมุมมองของท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเกลียดตัวละครตัวนี้ ให้กลับมาแบบจากคำว่าเกลียดมาคำว่ากลางๆเฉยๆหรือแบบว่าจากไม่ชอบเลยลองเปลี่ยนมุมมองมาเป็นชอบตัวละครตัวนี้ นั่นก็คือ Milky Rose มิมิโนะคุรุมิหรือมิวส์ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ผมขออนุญาตเล่าประวัติของเธอสักเล็กน้อยนะครับ ชื่อร่างที่แท้จริงของเธอนั่นก็คือมิวส์ปรากฏตัวออกมาในตอนที่ ยี่สิบเอ็ด ของภาคไฟนะครับ นั่นก็คือภาคแรก ส่วนมิมิโนะคุรุมิก็ปรากฏตัวมาในตอนที่ สิบเอ็ด ส่วนมิลกี้โรสก็ปรากฏตัวมาในตอนที่ สิบ นะครับ อายุของเธอจะอยู่ที่ สิบสี่ คุรุมิจะอยู่ที่ สิบห้า ก็เทียบเท่ากับพวกโนโซมิ บ้านเกิดเมืองนอนของเธอนั่นก็คืออาณาจักรพาลูมีแอร์ พอเธอต้องหนีเอาชีวิตรอดเธอมาอยู่ที่ดาวโลกเรา เธอนั้นจะมาอยู่ที่ร้านนัสเฮาส์นะครับ นั่นก็คือพวกโคโค่กับนัสที่เปิดร้านขายของพวกเครื่องประดับ ธีมของเธอนั่นก็คือกุหลาบสีน้ำเงิน แล้วก็สีของเธอนั่นก็คือสีม่วงนะครับ เวลาแปลงร่าง คุรุมิก็จะพูดคำว่า Sky Road Time Slash และอุปกรณ์แปลงร่างของเธอนั่นก็คือ Pinky Palace นะครับ เวลาที่เธอแปลงร่างเสร็จเธอจะพูดคำว่าเอาอิบานาวะฮิมิซึโนชิรุชิมิลกี้โรส แล้วก็ท่าไม้ตายของเธอนั่นก็คือ Milky Rose Blizzard แล้วก็ได้อัปเกรดมาเป็น Milky Rose Metal Blizzard นะครับ เอาเรื่องรอบๆตัวเธออีกสักสองสามเรื่องนะครับ ผมชอบฉากตอนที่เธอเล่าว่าการที่จะมาเป็นผู้ดูแลเจ้าชายเนี่ย มันไม่ใช่ว่าจะจับใบดำใบแดง หรือพออายุ ยี่สิบ แล้วคุณจะสมัครเข้าไปเป็นผู้ดูแลเจ้าชายนะครับ เธอเล่าว่าเธอเนี่ยต้องเรียนด้านการเมือง เศรษฐกิจ วัฒนธรรมทุกอย่างที่เกี่ยวรอบๆอาณาจักรพาลูมิแอร์ แล้วต้องเป็นคนกลางของอาณาจักร แล้วต้องคอยเรียนรู้เรื่องอะไรใหม่ๆทุกๆวัน แต่ผมก็อดสงสัยไม่ได้นะว่าอาณาจักรพาลูมิแอร์เขาไม่ได้มีสอนเรื่องมารยาทให้ผู้ดูแลเจ้าชายเลยนี่ไงช่างเถอะ แล้วก็ตอนที่ สี่สิบหก ของภาค Five Go Go ที่อนาคอนดี้ตอนนั้นสู้กับมิลกี้โรสแล้วเธอนั้นก็ได้พูดว่าเธอทำเพื่ออาณาจักรส่วนฉันทำเพื่อหัวหน้า ผมขอเริ่มที่ทำไมผมรู้สึกว่าผมชอบในตัวของเธอนะครับ ผมขอพูดก่อนนะว่าผมชอบคุรุมิเวอร์ชันที่เป็นภาค Five Go Go มากกว่าเวอร์ชันมิว คุรุมิในภาค Five Go Go เธอดูเติบโตมากขึ้นดูไม่ใช่เหมือนเด็กอะครับคุรุมิเธอเป็นคนที่ฉลาด แล้วก็มีไหวพริบที่ดีครับเป็นผู้หญิงที่มีความมั่นใจในตัวเองที่ค่อนข้างสูงหน้าตาเธอก็เหมือนแบบร่าเริงตลอดเวลาเธอยิ้มแล้วมีเสน่ห์ครับเธอรอบรู้หมดทุกอย่างวรรณกรรมมีตอนหนึ่งที่เล่นละครกับอุระระในตอนนั้นแล้วก็เธอเป็นคนที่เก่งด้านกีฬาด้วยนะตีเทนนิสก็ได้สามารถ dunk แบบนักกีฬา เอ็น บี เอ ก็ได้อีกเป็นคนที่แบบมีความสามารถที่หลากหลายแต่ครับแต่ผู้หญิงที่เวลาที่มีความมั่นใจแล้วเวลาทำอะไรผิดพลาดแล้วจะมีมุมที่พวกเธอก็น่ารักอะผมแล้วดูน่าดึงดูดอะครับ แล้วคุรุมิก็เป็นคนที่ทำอาหารได้ทีม Pretty Cure Five เนี่ยนอกจากลินแล้วก็มีคุรุมิที่ทำอาหารได้โคมาจิผมขอลาไว้นะเธอน่าจะทำพวกขนมส่วนคาเรนอันนี้ผมไม่รู้อ่ะส่วนอุราระก็น่าจะได้แค่แกงกะหรี่อะครับผมจำรายละเอียดตอนที่เธอทำอาหารไม่ได้แต่ผมเคยเข้าไปอ่านอะไรพวกนี้เขาบอกว่าผู้หญิงที่ทำอาหารได้เนี่ยจะมีเสน่ห์ครับอันนี้ผมเห็นด้วยนะคาเรนกับคุรุมิผมก็ชอบใน เคมีของสองคู่นี้มันจะเป็น feel อารมณ์แบบพี่แล้วก็น้องนะครับผมมีความรู้สึกว่าสองคนนี้เวลาคุยด้วยกันแล้วมันจะเหมือนแบบดูมีเคมีที่ไปในทิศทางทางบวกมากขึ้นครับมันดูแบบว่าสนิทสนมกัน เรามากันที่ฉากเท่ๆของเธอกันบ้างนะครับผมชอบตอนที่สิบช่วงตอนที่สู้กับสกอตแล้วก็บุนบี้นะครับแล้วตอนที่สามสิบแปดนะครับ ตอนที่สิบตอนนั้นเนี่ย Precure Five กำลังเหมือนอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายแล้วพวกภูตก็โดนจับตัวไปแล้วมิลกี้โรสก็ได้ปรากฏตัวออกมาอย่างสง่างามนะครับมีพายุกลีบกุหลาบสีน้ำเงินโปรยพายลงมานะครับแล้วเธอก็ได้จ้องลงมามองที่ไอ้สองหน่อนะครับ แล้วเธอก็ได้พูดว่าเอามือสกปรกของพวกแก ออกจากท่านโคโค่กับท่านนัทบัดเดี๋ยวนี้ แล้วไอ้พวกสองหน่อนั่นมันก็งงไงแบบใครวะชิบหายแล้วเอาไงดีวะและมิวกิโรสก็ได้พูดอีกครั้งนะครับว่าพูดไม่ได้ยินหรือไง ฉันบอกว่าเก็บมือสกปรกของพวกแก เอาไว้ไปชักว่าวซะ
พ่อ ชักว่าวเป็นไหม
อ๋อทำไมจะไม่ได้ล่ะชักว่าวง่ายออก
และมิลกี้โรสก็ได้เข้าต่อสู้กับสกอตตี้แล้วก็บุนบี้นะครับแล้วสามารถช่วยพวกภูตออกมาได้ ผมชอบตอนที่เธอเดินมาที่โนโซมิแล้วเธอบอกว่า อย่างดีไม่พอนะแล้วพวก precure ไฟก็ปิดฉากงานนี้นะครับแล้วพวกมันก็ได้ล่าถอยหนีไปนะครับและเธอก็ได้จากไปอย่างสง่างามครับไม่ได้ตายนะครับหมายถึงแบบเออเดินแบบหนีจะพูดว่าไงวะ อีกหนึ่งตอนนั่นก็คือตอนที่สามสิบแปดซึ่งตอนนี้ที่ผมชอบเพราะว่าเคียวดีมแล้วก็มิลกี้โรสได้ยิง Marble School ที่เป็นเวอร์ชั่นใช้เคียวฟูเล่แล้วก็มิลกี้มิลเลอร์นะครับคือมันเหมือนกับของเคียวแบ็กแล้วก็เคียวไวท์ครับผมดูตอนแรกคือผมชอบแล้วก็ประทับใจฉากนี้เป็นอย่างมากแล้วก็ในตอนนี้ผมก็แอบรู้สึกแบบ ไม่เข้าใจการกระทำของมิลกี้โรสหรือคุรุมิบางอย่างคือทั้งรักแล้วก็ชังในเวลาเดียวกันนะครับถ้าผมใช้เป็นภาษาผมนะ คือที่ชังเนี่ยรู้สึกแบบว่าเธอทำไปทำไมอ่ะเธอไปต่อสู้แบบนั้นคนเดียวไม่ได้นะคือเข้าใจแหละว่าเธอเป็นคนที่แบบมีความมั่นใจในตัวเองที่ค่อนข้างสูงแล้วคือแบบว่าไอ้ก่อนหน้านั้นเนี่ยพระราชาโดนัทก็ได้พูดว่าไอ้กุหลาบที่เธอมีเนี่ยมันเป็นพลังที่สุดยอดเหมือนแบบว่าเธอเนี่ยได้รับภารกิจที่ยิ่งใหญ่แล้ววันต่อมาคุรุมิก็ไม่ได้ไปโรงเรียนเธอก็เหมือนจะไปตามหาพารุมินต่อให้มิลกิโรไปตามหาพารุมินเนี่ยเขาก็ถ่ายไม่ได้มันมีเพียงแค่ precure ไฟเท่านั้นอ่ะคืออุปกรณ์แปลงร่างของ precure ไฟสามารถ ถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปพารุมินตัวนั้นแล้วพารุมินนั้นก็จะเป็นสิ่งของหรือเป็นพระราชาอะไรประมาณเนี้ย ผมไม่เข้าใจเลยว่าเธอทำไปแบบนั้นทำไมอ่ะแล้วคือสุดท้ายแล้วก็กลายเป็นว่าพวก precure ไฟก็ต้องมาช่วยเธอแล้วก็กลายเป็นว่าเหมือนไปหางานให้เขาอีก แต่ถึงยังไงผมก็ชอบตรงที่ว่าเธอแบบใจกล้าคือรู้ทั้งรู้แหละว่ามันไม่ทำเป็นไปได้แต่เธอก็จะเลือกที่จะมาทำอะไรแบบเนี้ย คุณรู้ใช่ไหมว่าคนที่จะจับพารูมินพวกนั้นคือพิตตี้เคียวนั่นก็คือพิตตี้เคียวไฟคุณรู้ใช่ไหมผมคงไม่ต้องบอกนะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวแล้ว นี่เป็นช่วงท้ายคลิปนะครับผมเข้าใจพวกคุณนะที่จะไม่ชอบตัวละครอย่างคุรุมิเข้าใจนะว่า ตัวละครเนี้ยเป็นตัวละครที่ปากไม่ค่อยดีแถมชอบว่าโนโซมิ ตอนผมดูครั้งที่หนึ่งครั้งแรกเลยดีกว่าผมไม่ได้ว้าวอะไรกับตัวละครคุรุมิกับรู้สึกว่าทำไมแม่เนี่ยชอบด่าตัวละครอย่างโนโซมิผมมีความรู้สึกว่าโนโซมิเป็นเหมือนผู้ถูกกระทำไงไม่รู้เลยแค่นั่งถอนหายใจโง่ๆอ่ะคุรุมิก็บ่นก็แต่พอเราได้เห็นอีกด้านนึงหรือพอมาแบบใช้สติดูอ่ะคือไม่ใช้ตาดูนะใช้สติดูอ่ะเรากลับรู้สึกว่าสิ่งที่คุรุมิเผชิญมาแล้วก็บวกด้วยความที่ว่าเธอก็อาจจะไม่ไว้ใจพวกโนโซมิ โอเคคลิปนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับส่วนคลิปหน้าก็ยังเป็นตัวผมที่ยังมารับหน้าที่ทำอยู่นะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นสิบอันดับฉากในความฝันนะครับผมและคนตัดต่อต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย